ผลไม้สีแดงขนาดเล็กในตระกูลเบอร์รี่ที่มีสรรพคุณทางยาในการรักษามาอย่างช้านาน ซึ่งให้ธาตุเหล็กและวิตามินซีสูงมาก มะม่วงหาวมะนาวโห่ ผลไม้สีแดงรสชาติเปรี้ยวจี๊ดที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่าสรรพคุณนั้นมีอยู่มากมาย 1. ชะลอความแก่และริ้วรอยให้ดูหน้าเด็กลงและอ่อนกว่าวัย 2. สารประกอบฟีนอลิก ซึ่งเป็นสารแอนติบอดีออกซิแดนต์มีส่วนช่วยในการต่อต้านเซลล์มะเร็ง ช่วยลดโอกาสการเกิดมะเร็ง และการกระจายตัวนำไปสู่ตำแหน่งต่างๆ ของร่างกายได้น้อยลงด้วยรสชาติที่เปรี้ยวจัด วิตามินซีสูงกว่าผลไม้อื่นๆ อีกหลายชนิด ทำให้รักษาอาการเลือดออกตามไรฟันได้ ลดระดับน้ำตาลในเลือดและบำรุงไขมัน ยิ่งการันตีได้ว่าเหมาะสำหรับการนำไปรับประทานทั้งคนอ้วนและคนผอม นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงและเสริมการทำงานของเม็ดเลือดแดง มะม่วงหาวมะนาวโห่ยังช่วยสมานแผลให้หายเร็วกว่าปกติ เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้ร่างกายโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้าและมีพลังงาน รวมไปถึงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ วิงเวียนศีรษะ คลื่นเหียนอาเจียนได้อีกด้วย คุณประโยชน์มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่สุกแล้ว สามารถนำน้ำยางสีขาวของผลไปใช้ในทางอุตสาหกรรม พวกสีผสมอาหารสำหรับผลสุกชนิดหวาน สามารถนำไปทานได้โดยทันที แต่ถ้าหากชนิดไหนที่เปรี้ยวจัด แนะนำให้นำไปกวน หรือนำไปปรุงผ่านความร้อน ซึ่งจะได้น้ำสีแดงเข้มของมะม่วงหาวมะนาวโห่ ประโยชน์คือนำมาดื่มเพื่อดับความร้อน ปรุงเป็นซอสในอาหารทานคู่กับเนื้อสัตว์ หรือเนื้อปลา รวมไปถึงการนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เช่น แยม ทาร์ต เยลลี่ น้ำเชื่อม น้ำผลไม้ และเครื่องเคียง ถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์อย่างคาดไม่ถึง วิธีการรับประทาน โดยผลสดนั้นสามารถนำมารับประทานสดๆได้เลย หรือประกอบในเมนูอาหารโดยทำเป็นซอส หรือนำไปทำเป็นเครื่องต้ม โดยการนำไปต้มในน้ำสำหรับผลแก่ อาจจะนำไปดองเกลือ หรือหมักน้ำตาลโดยทิ้งไว้สัก1 เดือนในขวดโหล จากนั้นเทน้ำเก่าทิ้งแล้วเติมน้ำใหม่ หมักต่อจนครบ 3 เดือน เพื่อแก้ความฝาดและให้รสชาติที่อร่อยด้วยการนำมาดื่มเพียงวันละช็อต รากสด ใบ และแก่นไม้ของมะม่วงหาวมะนาวโห่สามารถนำมาต้มดื่มครั้งละแก้ว เพื่อเพิ่มความอยากอาหาร ในผู้ป่วยโรคลมชัก และบำรุงกำลังซึ่งไม่จำเป็นต้องทานทุกวัน ในส่วนของน้ำยางมะม่วงหาวมะนาวโห่จะมีสีขาว สามารถนำมาใช้ทาเพื่อกัดตาปลา เป็นยาใช้ทาภายนอกนะครับ ซึ่งควรทาเป็นประจำเพื่อช่วยให้เนื้อเยื่อที่ตายยุ่ยสลายไป เนื้อด้านนอกที่แข็งสามารถนำมาใช้เพื่อรักษากลากและหูดได้เป็นอย่างดี ในส่วนของเมล็ดสามารถนำมาเคี้ยวทานบ่อยๆ เพื่อรักษาโรคเรื้อน สำหรับคำแนะนำไม่ควรรับประทานเกิน 10 ลูกต่อวัน ในคนปกติควรรับประทานเพียงวันละ 1 ลูกเท่านั้นก็เพียงพอ และผู้ที่เริ่มมีปัญหาสุขภาพ แนะนำรับประทานวันละ 3-4 ลูก ถือได้ว่าแทบทุกส่วนของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นั้น สามารถนำมาทำเป็นยารับประทานพร้อมสรรพคุณที่ดีเกินคาดอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งนี้ต้องอยู่ในปริมาณและความเข้มข้นที่เหมาะสมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับประโยชน์ของมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ได้นำข้อมูลมาฝากแก่ผู้ฟังในวันนี้ โดยแสดงให้เห็นถึงสรรพคุณทางยาที่ใช้รักษาได้อย่างมากมายหลายโรค แต่ทั้งนี้ต้องอยู่ที่การควบคุมปริมาณและความเข้มข้นของปริมาณที่เหมาะสมด้วย รวมไปถึงการปฏิบัติตัวตามข้อห้ามอย่างเคร่งครัด เนื่องจากผลข้างเคียงของมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็มี เช่นผู้ป่วยโรคไตโรคหัวใจ โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์เนื่องจากมะม่วงหาวมะนาวโห่นั้นมีฤทธิ์ขับเลือด จึงต้องระวังเป็นพิเศษเนื่องจากอาจเป็นสาเหตุให้แท้งลูก ดังนั้นก่อนรับประทานก็ควรศึกษารายละเอียดเพื่อความปลอดภัยแก่ตนเองด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ